ตลาดหน่อยพี่น้อง ตลาดพุ่มพวงส่งถึงที่ อันนี้เอาขนมอันนี้เอาอีกก็ได้ถุงหนึง โอเค เท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทนะ
ขอบใจ
ใจขอบใจ
เพิ่นมาประจำพี่น้องอยู่นี่ แม่บ่แป๊บกับไข่ พ่อไข่แล้วแม่ไข่ต่ออีก หัวลมออกเกี่ยวข้าวเมื่อวานไข่ เอามาขับป้อม
ไปพี่น้องไก่มันอายอย่างนี้นะขึ้นไปแซ่บคนนอน
กินอยู่อันนี้
บอก
เอาไว้นะข้าวปุ้นเนี่ย เสียไปสู้เด็กหน่อยกิน เอาขนมมาสู่ครูแฝดกินพี่น้อง กำลังสิกินข้าวเที่ยงมาเด้อทุกคน สบายดีสบายดีอีกรอบเนาะ สบายดีตอนเที่ยงทุกคน พากันห่มตลาดเลยพี่น้องมัน
โซ่จักโซ่ยังดี
กินข้าวกับแกงเห็ดปวก มาทุกคน นี่แกงเห็ดปวกเข้าไปหากับซีมอนเลยพี่น้อง พ่อจะไปใช่จ้ะ
มัน
พากันเอาเอียงนะ
เดี๋ยวมันจะนำซีมอนเจ้าบ้าน
เอียงเดี๋ยวๆมีหยังกินอีกวะ ซื้อแนวกินอีกทุกคน ซื้อของหนึ่งนี่ บ่ทันเลือกคัก
หิวเขาบรรยากาศ
สามสิบบาทบ่
สามสิบบ่
เอา
ต้องงานบ่
เออแม่นแม่น โอเค อ่ะแกมดู
ยังรีวิวห่อศพบ่
อืม ลมแห้งแห้งพี่น้อง มามาทุกคนกินข้าว
หัวลมออก
กินข้าวเที่ยงแกงเห็ด กับสื่อ ห่อสมน้ำตลาด
ห่อศพคนใส่เห็ดคำหนึ่งเสียงไปเลย ห่อใหญ่
ได้กินข้าวไหม้แล้วทุกคน
มาเลย
ซีมาเมื่อวาน ข้าวใส่เดียว
มันบ่หอมคือเขาอะ
มันมันบ่จะหอมคือเขาเขาเอิ้นข้าวอีหยังที่มันหอม
เขาขาว
บ่อยากสุก
เขาสิบเอ็ด
เอาไปปิ้งใช่หอม
มันบ่อยากสุกมันบ่ทันเป็นมัน
มันปิ้ง
เอาขึ้นไปปิ้ง
มาทุกคน
ปิ้งให้อายไปไฟยัง
บ่บ่มันปึงแล้วบ่
ไฟยังลายอยู่
อืม เพื่อจะกิน
ไอ้กูปิ้งเป็นเดียว
เอาหน่อย ไปป้าไว้แล้วลงมา เราจะขึ้นเอา
ไฟใหม่เบิดโยขึ้นไป
แต่ละพริกพริกไก่ไผ่สามสี่บาทแล้วก็ไม่กินโลด
อันนี้ใช้หลักกิน
โอ้ อยากก็อยากทอดลูกชิ้น เมื่อหนาก้อนที่ซื้อขึ้นมาทอดกินมันอยากปิ้งกิน
มันเลยที่แกงเห็ดปวก
อยากให้ปวกมันสุดท้ายพี่น้อง
อืม
เห็ดแข็ง มากเพื่อมึงอะ
มองไป แปดโมงแล้ว
ให้มาบังคับ
มาจากมันตก
ข้ามบ่
บาย
บาย ที่ปั้นเขาเลยพี่น้อง มาจากไปหาเฮ็ดสิได้ไปบ่ ที่แม่ก็ให้ไปเฮ็ดกินน้ำเขา
เพิ่งกินกับสามโมง
อืมสามโมงก่อน สามโมงสี่โมง ไปปั้นเขาแล้ว เมื่อมาอีกไปแล้วขนาด อื่นไปแล้วอื่นไปเฮ็ดหยัง มันมีเฮ็ดที่เบื่อผมใช่ไหม
ของมีคนเก็บมา
มันออกมาย่อมมาย่ำนะพี่น้อง
ของหมูนะ
มาเอานี่ทางหัวเถิดน้ำน้องนะเรากำลังอาบน้ำ พอดีเพิ่นแนบออกมาเก็บเฮ็ดบ่ เฮ็ดเฮ็ดวะ
เก็บหมดยัง
นี่น้องขางน้องนั่นน่ะหมอสมพร
อืม
ขางหน้าผู้ไทยเห็นไหมแจกหัว ผม ผมก็เหมือนอะเขาท้างจะแปมไม่แล้ว มันก็ออกนะนี่อะไรนะเงาเหมือน พวกมันแอ่
บ่มีใครไปหา
กำลังจูบอะไร
เมื่ออื่นไปเก็บยังไง
อย่าไปยุ่งไปที่ไปไหน
เขาไปหมองเก้า บ่
มันก็เอาจะเยอะไง เพื่อนยี่ม่อนไปอยู่
ไปเก็บหมองจุ่มเนี่ยบัดไปยิงคนนี้
หากมันพ่นเหมือนเบิดมันกำลังมันขึ้น
อันนี้
ดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆ
ไปตอนที่ไปตอนแรกนี่ก็ได้ไปไปอีกนึงเช้าก็จะเก็บอีก
แต่ว่าจากจะมันสิลามไปแถวใดเบิ่งบ่คัก
มันลาม
ข้าวเก็บกับข้าวมา
กินได้ที่มันใจอะไร
อืม
ไม่อีก
นะ ไม่กินข้าว บัวาออกคือใบตอง เดี๋ยวออกคือใบตอง
เอาไปตีจองเบิ่งมาหีบนี่ตกปุกเลย
แล่นกายไพ่เนี่ย
หมุนหน่อยเป็นน้ำหมุน
ก็คือโปรแกรมมันลองคิดมาเนี่ย
เดี๋ยว
มื่นทำอะไรไปทำให้ดูบ่ โอ้ เขาปลอมเขาปลอม
อืมเดี๋ยวซ้าย
ลง ไม่แดง
ต้องหาจากวันสุดท้ายกว่าทางนี้ก็หากทางนี้อยากไปทางนั้นน่าไอ้ลอย เสียงที่ภาษาใช่ป่ะ แค่นั้นเด้ ไม่ได้เข้าไปเกลือแล้วได้ไปเขาคุณจะเกลือ แค่ว่ามีก็ว่าออกเก่งอยู่
หมดสุดนะฮะ
มีใครกล้าเขายังว่าอยู่กันแล้ว
ถ้าไปต้องไปจะเช่า
ที่มันไม่รู้ตลอดมันก็จะมา
มันแบบ มันแดดแห้งอะนะเป็นเฮ็ดที่แบบ
แห้งๆมันแตก
มันขาดน้ำแล้วมันแตก
ล้างมันแตก
อืมน้ำมันแตกออกมา แต่ถ้ามันจุ่มมันอะไรมันจะเป็นตะเก็บอยู่เนาะ
จำเขาเก็บในขาหัวว่าที่มาพอดี พอดีจืด
จะหาไม่อีก
อิ่มนะ
ดีกาได้ไง
ไปมองเก้าอีก
อื่นว่ากันไหม นอนตื่นมาสมองมันไปหรอก
ตอนที่ดีเลย
อืม
แต่มองมันอยากนอน
อิ่มมือนอน
มันก็จะไปเป็นแบบนั้น
เนี่ย
บอกว่าเขาไปตอนเช้าของพระท่านกินข้าวแล้วมันก็พอไปอยู่ กินข้าวแล้วไปไปคือว่า เมื่ออย่างว่ากันไหม
ไปยามมื้อเช้านะใครแน่
แม่นอยู่ นี่ก็ไอ้วันชวนไปสิจะบอกว่าบ่ไป
เขาเกี่ยวเขาก็เลยบอกให้ฉันได้
ฝึกฝึกไม่ว่า
เขาย้ายนะเก็บ จมูกจ้า
ไป
ย้ายอีกน้องสติกา
ได้จัน
อืมได้วัน
อาจัน
เขาเลี้ยงวัวในนี่นะครับ
นะครับผม
อืม
นี่นี่นี่
ไม่ดอกง่ายๆซ้ำดีกว่าดีกว่านะพี่มัน
ในลุ่มมันปูนวัดมันสูงตูนนี่แหละ
เออนั่นแหละเขาหาเท่านั้น
เขาเลี้ยงวัว เขาจะไปได้เห็นเขาเลี้ยงอยู่แถวกลาง
มันอาจสิเขาจะอาจสิเก็บในดินทราย
ๆแกนมันเป็นไม่ใช่
อืม นี่ดอกง่ายเนาะ มันก็ลงเพลงสอง ว่าตัว
ดีจ้าดอกนี้ อย่าง
เขาไหม้พี่น้อง มันบ่ทันอ่อนหรอกมันยังแข็งอยู่
วันหนึ่งมันโดนมาก็มาเขาวันนั้นจะแข็งนะ
แต่มันก็มีรสชาติที่แตกต่างกับข้าวเก่าจังหน่อยสิออกหวานๆแต่มันมันมันสิออกมันๆไหม
ไปพามากระบุก มันบอกเข้ามา
เฮ็ดข้าวหลาม ลมออกนะ
บอกไม่ไหม มันลง มาตกอ่ะ
บ่ทุกคนนะซ้ำนี่แหละ ไม่ใช่กินขนม
คนใช้โทรศัพท์แม่มาอยู่
ปั้นข้าวกับบ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ย ว่าชั่วโมงดอกว่าชั่วโมงคันเถิงกะ กล่องบ่ใหญ่ เขาจากรถฮอดบ่สิบรถ
วันเพิ่งจากรถเนาะ
วันสาม
หนึ่ง
มื้อนี้ก็สามบ่
สอง สาม
มื้อนี้สาม เข้าหก หกรถ
กินขนม
ได้ถุงหนึ่ง บัดนี้ก็พักอีก ยาวหมดแล้วพี่น้อง
กินยำได้
นั่นแต่กล้าเพิ่นนี่เพิ่นสิได้ดูดน้ำใส่บ่ มันคือออกแบบบ่พอน้ำ
อืมน้ำหมด
สิ้นเดือนนี้แล้วเนาะสิ้นเดือนนี้ได้เกี่ยวอยู่ดอก
ได้สิบสองเพลง
อืมพอดีเดือนสิบสอง
ได้สูบน้ำใส่นี่กระทันนั้น
ก็มันใช้ข้าวอันเดียวกันได้เกี่ยวต้นเนื่อง อืมมากินกันกิน กินเลย
เออแล้วแล้วกำลังสิปั้นปั้นข้าวซอยแน่ไม่เกี่ยวก่อน วางไว้ก่อน
ไม่เหมือนเนาะ ให้แต่ว่ามันล่มมือ
หิวข้าวกิน
อากาศดีอยู่
อยากใจอยากใจอิ่ม
อันนี้พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไปซ้ำนี้เนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วพบกันคลิปหน้า
ต่อเนี่ย